แล้วถึงจะค่อยขึ้นสะพานได้
พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับกับการที่จะเปิดสะพานทศมราชันให้กับทางประชาชนขึ้นไปชมทิวทัศน์ด้านบนนะครับ
เพราะฉะนั้นรถคันเมื่อกี้เนี่ย
วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็เหลือพรุ่งนี้เป็นวัน
เป็นรถสี่ล้ออย่างเงี้ย
อาทิตย์อีกหนึ่งวันนะครับใครจะมาก็มาได้วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
ก็ต้องวนเข้ามาหาที่จอดก่อนนะคะ วนเข้ามาที่จอดก่อนแต่ถ้าคนที่แบบว่า
ตอนนี้คนกำลังต่อแถวเอารถมาจอดตรงใต้สะพานนะครับสะพานพระราม
ไม่อยากเสียเวลา จอด
10อ่ะชื่อเรียกง่ายๆก็คือสะพานในหลวงเราอ่ะสะพานพระราม
แล้วลง
10นะครับเอามาจอด แล้วก็มารอขึ้นรถ shuttle bus มารับ shuttle bus จะมีประมาณ2คันมี70ที่นั่งกับ30เมื่อกี้30ไปละตอนนี้ก็เหลืออีกคันหนึ่ง กำลังจะวนมาครับตอนนี้ประชาชนต่อแถวอยู่เพื่อที่จะไปฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นตรงเต็นท์ขาวๆใช่ไหม จะไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนแล้วค่อยเดินขึ้นมาตามนี้ไปเนี่ยครับตามที่คนเดินขึ้นไป ยาวขึ้นไปประมาณสักกิโลกว่าๆได้นะครับ
มาเรื่อยๆ
เดี๋ยวผมมาต่อแถวก่อนนะครับเพราะว่าต้องรอรถจริง
เพราะฉะนั้นท่านใดที่มาจากเจริญเขารับคนจากบนสะพานลงมาด้วย
ตอนนี้รถ shuttle bus 70ที่นั่งมาแล้วนะครับเขาจะมารับคน
อันนี้แหละที่บอกว่าเป็นคันใหญ่70 ที่นั่ง
อันนี้น่าจะรับคนมาลงหรือเปล่าหรือคนมาจากไหนไม่รู้
ใช่ใช่รับคนมาลงคนที่เดินไม่ไหวก็คือ
อ๋อ
ข้ามมาเอารถละมั้ง
เราก็จะได้ 70คนก็สะดวกดีนะครับแต่ใช้เวลานิดนึงเพราะคนมันเยอะ
เนี่ยค่ะนี่ เผื่อเวลาต่อแถวนิดนึงนะคะ อย่างที่บอก
ก็ต้องรอกันแบบนิดนึงนะครับ
ถ้าไม่อยากมาต่อแถวตรงนี้ก็คือต้องใช้วิธีเนี่ย ส่งผู้โดยสารของรถคุณเนี่ยไปลงฝั่งนู้น
ใช่ ก็ให้รถแต่ก็ไม่แน่เสมอไปว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่า
แล้วก็ข้ามถนนไปที่เต็นท์ เออ
ผมว่าถ้ามา 3 โมงเย็นเนี่ย
ส่งตรงนู้น
มีที่จอดรถผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามามืดอย่างเงี้ยไม่มีผมไม่โชคดี2คันสุดท้ายเข้ามาปุ๊บ
เอาแบบที่น้องเขาแนะนำก็ดีนะที่ว่าส่งผู้โดยสารลงตรงนี้แล้วคนขับก็เลยไปที่เซ็นทรัลพระราม 3
ใช่ใช่แบบที่จอดก็
แล้วก็ค่อยย้อนกลับมา
หามอเตอร์ไซค์มา
หามอเตอร์ไซค์ มาตรง
เขาเรียกแล้วครับ
ที่กลางเต็นท์ค่ะ จะได้สะดวกมีที่จอดแน่ๆ นี่อันนี้คือทางเลือกหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คนละ40 บาท คือ40 บาทก็คือเขาจะพาเรา วนรถเมื่อกี้ค่ะวนจากรถใต้สะพานตอม่อทางด่วน
เดี๋ยวเขารอให คนลงก่อนครับ
ไปลงที่เต็นท์ข้างหน้านี่แหละ
นี่คือขั้นตอนการเดินทางมาเที่ยวสะพานทศมราชันนะครับ
คิดซะว่าถ้าใครไม่อยากรอรถบัสก็
สะพานพระราม 10ก็คือใช้วิธี
ระยะทางประมาณ1 กิโลอุดหนุนรถ 40 บาท
มาจอดรถ จะมีจอด 2 ที่ คือจุดตรง สะพานพระรามตรงด่านนะตรงด่านแล้วก็ ไปทางนู้นอีกที่จอดรถหนึ่งนะครับก็จะมีสองจุดอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ
เรากำลังจะได้ขึ้นแล้ว เอาเมื่อกี้เราจานทางแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของคุณนอกเราก็เซล
ก็คืออากาศมันไม่ร้อนนะครับ อากาศมันเย็นค่อนข้างจะเย็นนะครับสบายๆ แล้วก็รอรถได้ไม่ค่อยแบบไอ้นั่น
ที่เวลาเราได้ขึ้น70คน รอบนี้เราได้แล้ว เดี๋ยวเราจะดูซิว่าพอเราขึ้นรถไปปุ๊บเราจะเจอครอบครัวนักเรียน
ครับเราได้แล้ว70คน ต่อแถวเข้าไว้ ยืนเอาก็ได้ครับไม่ต้องนั่น
ใช่ยืนก็ได้นะขอได้ไป เพราะว่าเดี๋ยวจะเหลือเวลาเที่ยวน้อย
คือจริงๆแล้วรถเขาไม่ได้มาช้านะครับรถมันติดมันก็เลยทำให้รถที่จะมารับเราเนี่ยมันเลยช้า
ใช่เพราะอย่างที่บอกอะจริงๆมันระยะทางแค่กิโลเดียวเอง
ไปด้วย ใช่ใช่ใช่
วนรถฝั่งนี้ไปเต็นท์ก็1 กิโลจากเต็นท์ย้อนกลับมารับคนที่จุดจอดรถก็ประมาณ1 กิโลแต่รถมันติด ก็เลยต้องรอหน่อยแล้วจะเสียเวลานิดนึงตอนผู้โดยสารนะคะเพราะผู้โดยสารเยอะกว่าคนจะทยอยลง70คนครบแต่คนจะทยอยขึ้น70คนครบมันก็จะช้านิดนึง แต่เนี่ยได้ค่ะได้ค่ะก็คือเรา
เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีคนออกแล้ว
เลยจุดลงทะเบียน
เดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้รถเข้ามานะครับ
ขับรถเลยจุดลงทะเบียนเรามาเลี้ยวซ้ายต่อหน้า
เพราะว่ามีประมาณ 3-4 คันออกไปเขาก็เปิดให้นะครับ
เข้าเนี่ยค่ะ น้องค่ะน้องเป็นคนของการทางหรือเป็นคนของฮีโน่คะ
เป็น staff ครับ
staff ของที่เขา
สตาฟงาน
ไม่ได้เป็นคนของการทางถ้าจะขอบคุณขอบคุณนะมาดูแล
ขอบคุณ staff ดีกว่าครับ
ขอบคุณ staff ที่ดูแลงานนะคะ จุดที่ให้น้องไปบอกให้
ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับไปแล้วครับ
เริ่มมีรถออก
เดี๋ยวชิดในก่อนนะครับ ได้แล้วบอกนะ
ไปแล้วครับไปเอาพ่อขึ้นเลย เนี่ยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สมัยนักเรียนเลยให้ตานั่งก่อน ตานั่งก่อน
หมดแล้วครับ
ตานั่งก่อนนะ น้องอยากนั่งกับโต๊ะ พ่อนั่งพ่อนั่ง
ได้ อันนี้ผมขออนุญาตนะลง ผมได้ที่นั่งพิเศษ
อ๋อ
ขอโทษทีนะครับ
เรานั่งเลยนั่ง
นี่ครับเต็มไปหมดเลยมีบัตรประชาชนถือไปเลยเรา อันนี้เขาเป็นพวก ชนอันนี้ หญิงชายอ้าวหญิงแล้วชายอ่ะ แล้วผู้ชายไปเข้าไหนครับ อ๋อเขาเปลี่ยนผู้ชายฝั่งนู้น อ๋อเดี๋ยวเขาแยกไปก่อนนะบอกพ่อ
ไม่พาพ่อไปด้วยสิพ่อ
มาสิมาสินี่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 มานี่ก็มาสิ
พ่อเดินตาม
มาสิ เขาแยกกันครับชายชายหญิง ไม่รับของฝากของสูญหายเลยซึ่งผู้ชายอยู่นี่ครับ อ้าวโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น ไปเข้าห้องน้ำ นี่คือทางเข้านะครับทางเข้าแถวจะยาวมากแต่ก็ ไม่ช้าครับเดินก็ค่อย follow มาท่านเตรียมบัตรไว้ ใบเดียว บัตรประชาชนของท่านนะครับถ้าคนไม่มีบัตรก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ พวกต่างชาตินะครับ พวกชาวต่างชาติ ถ้าสังเกตได้ผู้หญิงจะมาเยอะกว่าผู้ชายนะ เขาจะปั๊มตาให้นะครับปั๊มตรวจบัตรประชาชน ถือบัตรประชาชนไว้ เขาจะปั๊มตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไวแล้ว เขาก็จะเดินเข้าไป
ผู้ชายค่ะผู้ชายทั้งหมดค่ะ
ปั๊มก่อนแล้วก็ไปตรวจบัตรใช่ไหมพี่
เก็บเลยค่ะบัตรประชาชนเก็บเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
ไม่ใช้บัตรประชาชนแล้ว ให้เก็บบัตรประชาชนเลยเขาตรวจ พวกอาวุธนะง่ายๆ อาวุธน้ำกินของกิน ขออนุญาตเก็บบัตรประชาชนก่อน นี่ก็ตรวจกระเป๋าของกิน เดี๋ยวเราต้องให้เขาตรวจ มันจะช้าเรื่องตอนตรวจกระเป๋าเนี่ยครับเพราะว่าเขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะดูแลความปลอดภัยให้แบบดีเลยนะครับถ้า ความปลอดภัยผู้หญิงฝั่งนี้นะครับ แถวยาวเลยดู
อ๋ออยู่ พร้อมแบบเตรียมสะพาน
เนี่ยทุกอย่างห้ามบุหรี่นี่ห้ามหมดเลยนะครับ งั้นใครมีบุหรี่มานี่เขาเอาออกหมดเลยนะครับ บุหรี่ทุกชนิดเห็นป่ะครับไฟฟ้าอะไรเงี้ย
บุหรี่มันมีบุหรี่อ่ะ
<laughs> เขาไม่เอา
เขากลัวสะพานไหม้ก็แล้ว
ไฟแช็กก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โบหล่นโทษนะครับโบน้องหล่นนะ
นี่มันบอกว่าให้มาทางพระรามสามมาโลตัสพระรามสามนี่ไง
ไม่เขาตรวจกระเป๋าเขาห้ามเอาไปชงไฟแช็กขึ้นมาหมดเลย ห้ามเอาทุกอย่างขึ้น เขาจะแยกเลยนะครับผู้หญิงผู้ชาย เขาก็จะมีใต้ป้ายติดไว้ คืองด
ตัวมาสะดวกเอาไปเก็บที่รถเอาไปเก็บก่อนได้เลยจ้ะถ้าเจอถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจเจอหนูขออนุญาตทิ้งก่อนนะคะ
ใช่
ถ้าไหนพาบุตรหลานมารบกวนลองดูบุตรหลานดีๆนะจ๊ะพี่วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ
คนเยอะมาก
ได้แล้วเหรอ
คนถือว่าคนเยอะมากครับดู
พี่ด้านในตกค่ะเป็นแถวเดียวนะเดี๋ยวมันจะตกช้า อาหารเครื่องดื่มด้านบนไม่อนุญาตให้นำขึ้นนะคะพี่ อาหารเอ่ยน้ำเอ่ยขนมเอ่ยบ่ได้นะจ๊ะ ท่านไหนอยู่ในแถวรบกวนรับประทานที่ก่อนเลย
ไอ
เดินนะเดินขึ้น
ใช่ครับต้องเอาออกหมดเลยครับ
พี่เปิดกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ตรวจได้เลยนะจ๊ะเพื่อความรวดเร็วนะคะท่านไหนมีกระเป๋าหลายๆชิ้นเดี๋ยวฝากรูดรอเลยจ้า
ตรวจกระเป๋าก่อนครับว่ามีอาวุธอะไรไหมก็ดีครับความปลอดภัยจะขึ้นไปข้างบนได้สะดวกครับ เราก็ต้องให้เขาดูครับ
เปิดกระเป๋ารอเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะพี่ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เปิดกระเป๋ารอได้เลยจ้า อาหารเครื่องดื่มบุหรี่
แต่ไฟแช็กเขาก็ไม่ให้เอา
ให้นำเข้าไปนะคะ
เฮียมีดเต็มเป๋า
พกมีดไปด้วยเหรอ
โอ้โหเนี่ยเต็มเป๋าผมเลย
โอ้ตายเลย
คือผมยึดจนเหนื่อยแล้วนะใครเอามาแล้วไปเก็บที่รถเลยนะไม่งั้นผมยึดไม่คืนนะ
เนี่ยสงสาร เจ้าหน้าที่มากเลย
โอ้โห ปืนกระบอกเล็กยังเจอเลยครับ
โอเคครับผม เนี่ยครับเป็นการรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ถือว่าดีเลยนะเพราะว่า ถ้าไม่ตรวจอย่างเงี้ยมันก็จะอันตรายนะครับก็ รอดูคนก่อน ไม่รู้ว่าพี่อันดาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ยืนรองี้ก่อนก็ได้พ่อเดินไปก่อนก็ได้ไหม เพราะมันเดินนานนะไปไกลเลยนะ
ไปเกินตรงไหนอ่ะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวรอตรงด้านในเนี่ย เนี่ยละเนี่ยละตรงเนี้ยละ เนี่ยละเนี่ยละเนี่ยละ
โอ้โหแล้วโทรศัพท์ไปก็
มาทำไมช้าจัง
นี่เขามานี่แล้ว เขาอยู่นี่แล้วแล้วพี่นา
หน้าห้องนั้นนี่ไง
เนี่ย
แม่บอกพี่นาแล้วว่าพ่อกับตาน่าจะยังไม่เข้า
ใช่
แม่เลยเดินขาออกไปจะได้เห็นชัดๆข้างเร็วเดิน
แต่ส่วนใหญ่มีผู้ชายครับมีพกมีดมาด้วยนะ
จะโดน รอ
<laughs> มีพกอ่ะ
จะมาแทงกับใคร
มีพกไฟแช็กอะไรเงี้ยโดนเจ้าที่ยึดหมดเลยนะยึดหมดเลยนะ
ดียึดไปเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วคุณจะแบบ
ใช่
ไปเดินเหยียบเท้ากันแล้วเกิดอาการแบบเฮ้ยมองหน้าทำไมมีปัญหา
ใช่ใช่
แล้วจะก่อเหตุอะไรที่ทำให้คนอื่นก็พลอยไม่สนุกไปด้วย นักเลงก็เป็นนักเลงที่อื่นเนอะ เราไม่แนะนำนักเลงให้มาเที่ยว อันนี้นะคะเราต้อนรับแต่คนที่ชอบชิลๆสบายๆแล้วปลอดภัยเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยทุกคนเนี่ยก็ ยึดไปให้หมดก็ดีค่ะ
คือทุกอย่างอ่ะไม่เป็นของมีคมอะไรอ่ะเขาไม่ให้เอาเข้าเลยไฟแช็กบุหรี่ทุกอย่างห้ามน้ำขนมห้ามหมด ถือว่ามันเป็นการรักษาความปลอดภัยที่ดีอ่ะ
ดีแหละโดยเฉพาะ เรื่องความปลอดภัยดีแล้วเพราะว่าคนเยอะแยะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะ อะไรตรงไหนยังไงเมื่อไหร่ กันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วแก้ไม่ทัน
อันนี้มาเองแน่ๆเลย
แล้วเขาให้เอาเครื่องมือมาได้ไงตอนตรวจ
ไม่รู้เลย
อะเขา
ก็เขาไม่ได้ห้ามของแบบนี้อ่ะ
อ๋อโอเคถ้ารับเป็นสิ่งห้ามนำใช้ก็ถูกต้องอ่ะเพราะว่าเขาห้ามเฉพาะ
<laughs>
อาหารเครื่องดื่มขนมดำเลยผลไม้บุหรี่ไฟฟ้าไฟแช็กอาวุธ
อาวุธ
เครื่องดนตรีไม่ถือว่าเป็นอาวุธเขาเลยให้เข้าได้
ใช่
โอเคก็อันนี้ก็ถูก
นี่ครับเราเดินขึ้นมาแล้วเดินประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เหนื่อยนะคะเดินเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าอากาศ
กี่คนดูเนี่ยกี่คนดู
177
อ๋อ
ก็คือตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะทุกคนที่หายไปเมื่อกี้นี้ช่วงที่เราอยู่บนรถแล้วอาจจะแบบโอ๊ยแต่ละวิวซ้ำๆอยู่แต่บนรถเห็นภูเขาคน
นู่นอ่ะเราต้องเดินไปที่ไฟนู่นนะ
ตอนนี้เราผ่านจุดลงทะเบียนขึ้นมาแล้ว
ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับได้อยู่
นี่ไงนี่มายากลอยู่ขวามือ
นี่ผมเดินนานมากเลย <laughs> ยังไม่ถึงเลยเพราะคนมันเยอะ ค่อยเดินไปแล้วก็พักไป
ไม่เป็นไรไม่ทันไป
นี่ครับนั่งกินกันแบบนี้เลย
สีเหลืองใช่ไหม
นี่เริ่มร้านค้าจุดแรกแล้วสายไหม คนก็ยังหนาแน่นอยู่เลยนะครับไม่ค่อยได้ ยุบเลยนะครับ นี่ครับเอารถเข็นแบบนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับเข็นขึ้นมาได้เลยคนป่วยคนพิการมาเที่ยวได้เลยครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ของก็จะเริ่มขายตั้งแต่จุดนี้ไปเลยนะครับ เลย อยู่ช่วงกลางสะพานเลยนะครับตอนนี้เรามองไม่เห็นนั่นละมองไม่เห็นน้ำแล้ว อันนู้นก็จะเป็นสะพานภูมิพลนะครับ นู่นครับ ตรงนู้นก็จะเป็นภูมิพล ภูมิพลนะครับ ตรงนู้น เขาให้ข้ามไปฝั่งนู้นได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าเขาข้ามยังไง น้องเดินข้ามไปยังไงอ่ะ
เราต้องไปขึ้นตรงนู้นนะ
อ๋อเขามีทางเข้าอ๋อ
แต่เวลาเราจะกลับไปเราก็ต้องไปเข้า
ตรงนู้นครับตรงนู้น <laughs> อันนี้เอาวิวใช่ไหม <laughs> นี่ คือไปนั่งถ่ายรูปได้เอาแบบที่ไม่มีคนนะตรงนู้นครับ ดู
ก็ไปซื้อมา3 ขวด
ผมไม่รู้แล้วครับว่าหญิงออนไปอยู่ตรงไหน
โทษนะครับ
สแกนได้อะไรได้นะครับ โอ้มันจะเยอะแล้วคนตอนนี้ผมก็จะ โอ้ดูคนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก พุทธักนะครับเนี่ยหมูสะเต๊ะศรีราชา นะครับไก่ทอดราชา หาดใหญ่นะครับนี่หาดใหญ่ ข้าวหมูผัดโอ้ยหอมมากเลยหิวข้าวเกี๊ยวซ่าเป็ด คือทุกอย่างเป็นรสพุทธักหมดนะครับเพราะว่ามันสะดวกในการขนย้ายเขาหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้คนเริ่มหนาแน่นแล้ว โอ้โหปลาหมึกดูดิ โอ้ย ไม่อยากเข้าไปถ่ายเลยเพราะมันหิว ดูพิซซ่าน่ากินมากเลยอันนี้ เด็ดๆเลยเนี่ย
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็มองฝั่งเห็นฝั่งทาง สะพานภูมิพลนะครับ ก็สวยงามแต่ก็มี รั้วกั้นอยู่นะครับ แล้วก็ สามารถเดินข้ามมาฝั่งนี้ได้เขามีสะพานให้ขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับไป ที่เดิมเพราะว่าการข้ามมาฝั่งนี้ ก็ต้อง กลับมาขึ้นที่จุดเดิมนะครับ จะมีสะพานไม้ก็ทำสะพานไม้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ร้านค้าก็จะสิ้นสุดอยู่ประมาณนี้นะครับประชาชนที่ ข้ามมาก็จะมานั่งทานอาหารกันบริเวณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาซื้ออาหารทานก่อนนะครับ ก็ใครที่จะมาเที่ยวก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ